รื่อง ความเชื่อที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของ การตั้งครรภ์ในวัยชราของนางซารานะคะ ซาราไม่ได้รู้สึก เหมือนจะมีพลังที่จะตั้งครรภ์และคลอดลูกเลย แต่ว่า ซารานั้นไม่สนใจต่อความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ และโดยความเชื่อ นางซาราเองก็ได้รับพลังที่จะตั้งครรภ์ แล้วก็คลอดบุตรแม้ว่านางนั้นจะอายุ มากแล้วในพระคัมภีร์บอกว่าแม้ว่านางจะชรามากแล้วนะคะ ในฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 11 สิ่งนี้เกิดขึ้นกับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอายุเกือบจะ100 ปี เกิดขึ้นได้ยังไง นี่ไม่ใช่โดยหลักฐานแห่งความรู้สึกหรือสัมผัสของเธอ นั่นไม่ใช่โดยความรู้สึก แต่เพราะว่า นางซาราเชื่อค่ะ ว่าพระเจ้าผู้ทรงสัญญานั้นซื่อสัตย์ในฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 11 นะคะ พระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 18 ถึง 21 กล่าวถึง อับราฮัมด้วยนะคะว่า แม้ดูว่าจะหมดหวังแล้ว แต่อับราฮัมยังเชื่อว่าจะได้เป็นบิดาของชนชาติทั้งหลาย ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า พงศ์พันธุ์ของเจ้าจะมากมายอย่างนั้น ความเชื่อของท่านไม่ได้ลดน้อยลงเลย เมื่อท่านพิจารณาดูสังขารของท่าน ซึ่งก็เปรียบเหมือนคนที่ตายไปแล้ว เพราะท่านมีอายุประมาณ100 ปีแล้ว และเมื่อคำนึงถึงครรภ์ของนางซาราว่าเป็นหมัน ท่านไม่ได้หวั่นไหวคลางแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อที่มั่นคง ไม่ได้กล่าวอย่างไม่พอใจหรือบ่น เพราะคำตอบไม่ปรากฏให้เห็นทันที แต่กลับถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะ ท่านเชื่อมั่นว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถทำสิ่งที่ทรงสัญญาไว้ได้ อับราฮัมนั้นไม่สนใจ เช่นเดียวกับซารานะคะ ไม่สนใจต่อหลักฐานทางความรู้สึกที่มีต่อร่างกายของเขาอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นพยานถึงความจริงที่ว่า เขาอายุเยอะแล้วนะ เขาแก่แล้วนะ ซาราก็รู้สึกว่าตัวเองแก่ มองดูความแก่ชรา แล้วก็แก่ตามความรู้สึกทางธรรมชาติ แต่ว่าเขาทั้งสองก็ไม่ได้สนใจความจริงข้อนี้เลย ทำไมเขาจึงเพิกเฉยต่อความจริงเหล่านี้ล่ะ เพราะความจริงนั้นขัดแย้งกับสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้ พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเขาจะมีลูก ความรู้สึกทางร่างกายของเขากล่าวว่า มันอาจจะเป็นไปไม่ได้มั้ง แต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจความรู้สึกตามธรรมชาติค่ะ เขาเชื่อในพระคำของพระเจ้า นั่นคือความเชื่อ พระคำกล่าวว่าอับราฮัมเชื่อในพระเป็นเจ้านะคะ ในโรมบทที่ 4 ข้อที่ 3 พี่น้องคะ คำว่าเชื่อนั้นเป็นคำกริยา และคำกริยานั้นก็แสดงการกระทำ ข้าพเจ้าจะพูดว่าอับราฮัมนั้นทำเหมือนกับที่พระเจ้าตรัสว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ ความเชื่อ ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเชื่อไม่พิจารณาสิ่งที่ดวงตาในฝ่ายธรรมชาติของเราที่มองเห็น สิ่งที่หูฝ่ายธรรมชาติสามารถได้ยิน หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ร่างกายของเราสามารถรู้สึกได้ แต่ความเชื่อไปไกลกว่านั้น ความเชื่อเอาใจใส่ต่อพระสัญญาของพระเจ้าเท่านั้น ดวงตาของเรา ดวงตาจริงๆของเรา เห็นเพียงกำแพงเยริโคอันมโหฬาร หูจริงๆของเราก็ได้ยินเพียงการเยาะเย้ยเหน็บแนมของศัตรู แต่ความเชื่อค่ะ ความเชื่อเห็นกำแพงนั้นถล่มลงมา แล้วก็เห็นศัตรูนั้นพ่ายแพ้ ในโยชูวาบทที่6 ร่างกายก็เหมือนกัน ร่างกายจริงๆของเราในฝ่ายธรรมชาติ รู้สึกถึงความเจ็บปวดทรมานนะ อาจจะเช่นจากโรคต่างๆ บางคนเป็นโรคมะเร็งนะคะ แต่ว่าความเชื่อจะเห็นมันเหือดแห้งไป ความเชื่อจะเห็นมันถูกเผาผลาญด้วยพลังฤทธิ์อำนาจในการรักษาโรคของพระเจ้าเยโฮวาราฟา ซึ่งเป็นพระเจ้าผู้เป็นแพทย์ผู้ประเสริฐค่ะ ในอพยพบทที่ 15 26 ดวงตาจริงๆของเราเห็นความดำทะมึนของหมู่เมฆลอยอยู่เหนือศีรษะ หูฝ่ายวิญญาณได้ยินเสียงฟ้าร้องสั่นสะเทือนเลือนลั่น แต่ความเชื่อไปไกลกว่านั้น ความเชื่อสั่งอย่างเงียบๆว่าจงเงียบสงบค่ะ ในมาระโกบทที่ 4 39 ดวงตาจริงๆของเราอาจจะเห็นร่างกายถูกเผาผลาญด้วยโรคต่างๆ มือฝ่ายร่างกายรู้สึกถึงความเจ็บไข้ได้ป่วย ค่อยๆเผาเนื้อเยื่อในร่างกายของเราให้สูญสลายไป แต่ความเชื่อจะเห็นการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติเท่านั้นนะคะ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 28 22 ความเชื่อจะทำงานตรงกันข้าม ความเชื่อเห็นพลังอำนาจแห่งความเจ็บป่วยนั้นถูกทำลาย ที่การตรึงบนกางเขนพระเยซู ผู้ซึ่งทุกข์ทนได้รับการไถ่ค่ะ ในกาลาเทียบทที่ 3 ข้อ 13 ความเชื่อจะสั่งให้โรคร้ายออกไปจากเหยื่อของมันในพระนามของพระเยซู จากนั้นก็เดินออกจากห้องแห่งความกลัวนั้นไปสู่ความมั่นใจอย่างเงียบๆว่าสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้มันจะเกิดขึ้น นั่นคือคนเหล่านั้นจะหายโรคและองค์พระเจ้าจะทรงให้เขาลุกขึ้นในมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 8 แล้วก็ยากอบบทที่ 5 ข้อ 15 พี่น้องคะ ฟังให้ดีนะคะ ความเชื่อไปไกลกว่าตาใจของเราที่เป็นตาจริงๆของเรา ความเชื่อจะต่อกรกับตรรกะและเหตุผล เราเกือบจะคิดว่าความเชื่อนั้นไม่รับรู้ต่อสภาวะร่างกาย เมื่อเหตุผลได้เถียงกับความเชื่อ ความเชื่อก็ไม่โอนเอ็นไปมาค่ะ คนที่มีความรู้ความคิดแบบ แนวตรรกะหรือวิทยาศาสตร์นะคะเขาจะต่อสู้เรื่องนี้มากๆนะคะเพราะว่าความเชื่อมันจะต่อสู้กับเหตุผล ความเชื่อเห็นซาตานพ่ายแพ้ แม้เมื่อเห็นมันกำลังใช้กำลังอำนาจครอบงำอยู่ในความรู้สึกแห่งความเชื่อนั้น โรคภัยเหล่านั้นได้รับการรักษาให้หายแล้ว แม้ก่อนจะอธิษฐาน ให้หายเสียอีกความเชื่อไปก่อนนั้นนะคะความเชื่อดำเนินการและกระทำอย่างที่พระเจ้าทรงดำเนินการและกระทำค่ะ เหตุผลอาจจะทำให้เราทุกข์ใจ ทำให้ตื่นเต้น ทำให้เราตกใจกลัว แต่ความเชื่อนั้นไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว ความเชื่อรู้ว่าพระเจ้า ไม่เคยโกหก ดังนั้นความเชื่อจึงไม่เคยโต้แย้ง แต่กลับคิดได้ว่าได้รับแล้วเมื่อมีการร้องขอตามพระคำของพระเจ้า ความเชื่อพิจารณาว่างานหนึ่งสำเร็จแล้วแม้ก่อนที่จะลงมือทำเสียอีกค่ะ พี่น้องคะและที่มาของความเชื่อ ความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินพระวจนะค่ะ ความเชื่อกับพระวจนะคือผู้ที่มีชัยชนะ ให้เราอ่านพระคำของพระเจ้าเหมือนกับที่เจ้าของเอกสอนเมื่อวานใช่ไหมคะ ลมหายใจเข้า นั่นก็คือพระวจนะ นะคะจงอ่านพระคำของพระเจ้าดื่มกินพระคำของพระเจ้าฟังพระวจนะของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ด้วยพระคำของพระเจ้าให้พระคำสร้างความเชื่อขึ้นมาในหัวใจของท่านสิคะ สดุดีประพันธ์โดยกษัตริย์ดาวิดกล่าวไว้ว่าการคลี่คลายพระวจนะของพระเจ้าให้ความสว่างค่ะทั้งให้ความเข้าใจแก่คนที่มีความรู้น้อยค่ะในสดุดีบทที่119 ข้อ130จงรู้ถึงความสัตย์ซื่อแห่งพระคำของพระเจ้าแล้วก็ก้าวออกไปบนพระคำนั้น พระคำของพระเจ้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทำให้ท่านผิดหวัง ดาวิดตรัสว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์สดุดีบทที่119ข้อ11ชาลส์สปอร์เจียนก็อ้างถึงพระคัมภีร์เหมือนกันนะคะว่านี่เป็นสิ่งดีในสถานการณ์ที่ดีและเพื่อจุดมุ่งหมายอันดี เราอาจจะเปลี่ยนพระคำข้อนี้สักเล็กน้อยแล้วก็ใช้มันในเรื่องความเจ็บป่วยนั่นคือพระคำของพระเจ้าที่ ลูกเก็บสะสมไว้ในใจ ที่ลูกจะพ้นจากความเจ็บป่วยโดยพระองค์ และมันจะยังคงเป็นอย่างที่สปอร์เจียนพูดไว้ว่านี่เป็นสิ่งดีในสถานการณ์ที่ดีและเพื่อจุดมุ่งหมายอันดี เพราะความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินหรือใช้คำว่าความเชื่อเกิดขึ้นเพราะได้รู้พระวจนะของพระเจ้าค่ะ ในโรมบทที่10ข้อ17และการรักษาก็จะมาถึงค่ะ การรักษามาทางความเชื่อที่มีต่อพระวจนะของพระเจ้า ความเชื่อจริงๆความเชื่อแท้จริงในพระเจ้าและในพระคำของพระเจ้า จะไม่เคยถูกทำให้เรา ท้อใจความเชื่อแท้มักจะเติบโตขึ้นบนการทดสอบเสมอ ความเชื่ออาศัยอยู่ในแสงสว่างแห่งผลลัพธ์ที่มีการคาดหวังค่ะ ความเชื่อไม่ได้มองดูที่อะไรหรืออาศัยอยู่ในพันธนาการแห่งสภาพการปัจจุบันหรือใดๆทั้งสิ้น แต่ความเชื่อนั้นใช้อำนาจ เหนือสภาพการเหล่านั้น และก็กำหนดจุดหมาย และการดำเนินการในแสงสว่างแห่งความสำเร็จ ที่ได้สัญญาเอาไว้เลย ความเชื่อที่ฝังแน่น จะได้รับชัยชนะเสมอ พี่น้องคะอย่าให้สิ่งใด ทำให้ท่านหมดกำลังใจ อย่าให้สิ่งใดเปลี่ยนแปลงท่านได้ อย่าอนุญาต ให้สิ่งที่ตาฝ่ายวิญญาณท่านอะตาท่านมองไม่เห็นนั่นอะ อย่าอนุญาตให้อาการใดๆ ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาท่านมาเปลี่ยนแปลงท่าทีของท่านที่มีต่อพระคำของพระเจ้า ให้มันฝังไปในหัวใจของท่านตลอดไปว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะต้องสำเร็จและสมบูรณ์ อาจจะต้องการการเดินรอบกำแพง7รอบในโยชูวาบทที่6ข้อ15 16หรืออาจจะจุ่มตัวลงไปในแม่น้ำถึง7ครั้งแบบ2พงศษัตริย์บทที่5ข้อ14แต่ท้ายที่สุดชัยชนะจะมาจากความเชื่อที่มันแบบหนักแน่นในสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไปแล้วค่ะ ความเชื่อเป็นผู้มีชัยชนะเสมอ ความเชื่อมาจากการได้ยินพระคำของพระเจ้าดังนั้นพี่น้องคะวันนี้อย่าให้ใครต้องมาบังคับท่านเลยค่ะว่าท่านแกะพระคำ แกะคำสอนอ่านวจนะแล้วก็ชื่นชมยินดีเพราะว่านั่นแหละค่ะวิถีแห่งผู้ชนะจะมาจากการที่ท่านใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง เพราะสัญญาพระเจ้ามันจะไม่เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติพี่น้องคะมันจะต้องถูกนำมาใช้อย่างถูกต้องด้วยฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านอยากมีความเชื่อเหมือนที่ข้าพเจ้าได้พูดมาทั้งหมด ท่านต้องมีพระวจนะของพระเจ้าค่ะท่านถึงจะมีชัยชนะนะคะท่านจะมีชัยชนะแบบซาร่าอับราฮัมหรือแม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งร้าย และท้ายที่สุดเขาก็หาย หรืออะไรก็ตามที่เผชิญอยู่ขอให้ท่านมีชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ด้วยการหันกลับมานะคะความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินพระวจนะของพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
เอเมนค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบ
อาเมน
อวยพรค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ